Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Victoria นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน เอ ที่ เจ็ด นะฮะ เปิดวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนี้ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์จัดไปเลย หนึ่งพัน ล้านนะครับผมกิจกรรมไลฟ์แชร์เป็นวิทุกคนว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอะไรครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแจกหนักพลังเวอร์วังนะครับ หลายร้อยล้าน หลายพันล้านนะครับผมเพชรเด้งก็ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมมาแล้วสำหรับเซิร์ฟแจกหนักใน Mu Victoria นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็จัดหนักจัดเต็มส่วนเรื่องของพลังของแจกของ drop อะไรพวกนี้แนวเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ส่วนของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวแล้วเซิร์ฟแนวนี้นะครับผมจะมีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยเกิดมาก็ไม่ต้อง quest นะเก็บ อี เอ็กซ์ พี นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมตามแนวเซิร์ฟเวอร์นะฮะแล้วก็จะมีมุกค่าประสบการณ์ให้เราอีกนะครับเออนอกจากข้าม quest แล้วเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับมุกค่าประสบการณ์คือ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับนี่กดใช้ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลเนี่ยทุกคนดูโอ้โหโคตรเยอะอะของแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้นะครับแจกของแฟชั่นเยอะมากนะครับเนี่ยเป็นชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นรอยเท้าต่างๆแจกฟรีนะครับสามสิบเอ็ดชิ้นด้วยนะครับคือจำนวนน่าจะบวกสิบอะโอ้โหดูสิเดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูครับนี่ทุกคนดูรอยเท้าก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะหลายประเภทนะครับสามารถเลือกใส่ตามไลฟ์สไตล์เราชอบสไตล์ไหนชอบประเภทไหนเลือกใช้ได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้รอยเท้าอะไรเนี่ยรอยเท้าคริสตี้นะ <laughs> บวก เอส พี มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอุ้ยผมชอบรอยเท้านี้รอยเท้าดาบนะครับมันจะมีดาบพุ่งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมโอ้พุ่งออกข้างนะครับออกข้างนะนี่โคตรเท่เลยผมใส่ตัวนี้แล้วกันตีบวกสิบด้วยนะครับทุกชิ้นเลยโอ้โหชุดแฟชั่นด้วยนะครับใครที่ชอบแบบสายแฟชั่นแจกหนักๆเวอร์เวอร์ตีบวกเยอะๆนะครับเนี่ยตีบวกสิบบวกสามสิบอะไรอย่างนี้เซิร์ฟแนวนี้ตอบโจทย์แน่นอนอุ้ยชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยนี่นี่โอ้โหชุดแฟชั่นอย่างเยอะนี่ครับทุกคนตีบวกให้ด้วยรอยทงรอยเท้าเกิดมามีเอฟเฟกต์เลยเพราะว่าเราข้าม quest แล้วนะครับอันนี้ปีกแฟชั่นนะครับนี่ปีกแฟชั่นก็ใส่ได้เลยตามไลฟ์สไตล์ของเราปีกแฟชั่นก็ใส่ได้นะครับเกิดมาคือแต่งตัวพลังโหดในระดับหนึ่งสามารถซัดบอส monster ได้ซึ่งเซิร์ฟเนี้ยมีบอสรอบ map นะครับแล้วก็มีบอสในแร่ด้วยทุกคนนี่ปีกนี้เป็นไงโอ้ยเท่จ้าดเท่จ้าดเดี๋ยวดูปีกตัวอื่นบ้างนะครับนี่เป็นไงวิแต่ปีกเมื่อกี้สวยสุดละเฮ้ยแล้วปีกนี่ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับโหโคตรจำนะฮะอันนี้ผมเพลินแล้วเนี่ย ใส่ปีกเพลินกันไปแล้ว โอ้โห ใส่เป็นปีกนี้แล้วกัน ส่วนอื่นมีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาฟรีขั้น ยี่สิบห้า เซิร์ฟนี้มีอุปกรณ์ถึงขั้น สองร้อย นะครับ แต่ว่าของแจกฟรีเขาแจกเป็นออฟสองขั้น ยี่สิบห้า นะครับ อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขนาดนี้เลย ไม่ตีบวกให้นะครับ ต้องไปตีบวกเองนะ แจกมาก็สุดยอดแล้วนะครับนี่ ใส่ไปเลย หก ชิ้นครบนะครับ ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้น แจกมาขั้นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้นักเวท นักธนู นักฆ่า นักเวท นักอัญเชิญ นักดาบ ตัวนี้ผมเล่นเป็นนักดาบนะครับ แต่ว่ายังใส่ไม่ได้นะครับ ปีสิบสองก็แจกฟรีเช่นกันนะครับ อันนี้อะไร ผลไม้นะครับ ห้าร้อยลูกนะครับ หนึ่งลูก ห้าร้อยแต้ม <laughs> เยอะเกิน เดี๋ยวผมจะลองเกิดใหม่ดูทุกคน เกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรเซิร์ฟนี้ คลาสแปดปะ คลาสแปดทุกคน เยอะ เยอะมากๆเลย ผมจะใส่อุปกรณ์เริ่มต้นด้วย กินผลไม้ไปเลย ผลไม้ก็แจกเยอะ ห้าร้อยลูกนะครับผม หนึ่งลูก ห้าร้อยแต้ม status ความสำเร็จชื่อเสียงก็แจกฟรีด้วย เออ เฮ้ย แจกอาวุธทูตด้วยเหรอ เฮ้ย อาวุธทูตมายาขั้นสิบสามนะฮะ อุปกรณ์ก็แจกขั้นสิบสามนะทุกคน โอ้โห แจกโล่ อุปกรณ์สองมือชุด แจกครบอะทุกอย่างเอาง่ายๆนะครับ โล่ชุดแหวนสร้อยนะครับ คือแจกทั้งอาวุธสองมือเลือกเล่นได้เลยนะครับ <laughs> ผู้ก็แจกโดยพลังสามแสนนะฮะ ออฟสองเล่นแร่แปรธาตุด้วย มีเกี่ยวกับความใส่ธาตุต่างๆเข้ามานะครับ พูดพลังสามแสนนะทุกคน เป็นผู้ระดับพิเศษด้วยนะครับ แจกมาสี่ตัวด้วยนะ เซตคู่นะครับ คือได้ทั้งรวมเซตสัตว์ขี่รวมเซตพูดด้วยนะครับ สัตว์ขี่จะว่าไปเขาก็แจกเหมือนกันนะฮะ นี่ในกล่องนี่สัตว์ขี่แจกเหมือนกันรวมเป็นเซตเหมือนกันนะฮะ พลัง เจ็ดหมื่นสองพัน พิเศษออฟแม็กด้วย ทุกคนดู <laughs> สัตว์ขี่ผู้แจกออฟแม็กคือเอาง่ายๆเกิดมาก็ลุยได้อะลุยได้เลย ลุยได้ คือไม่ต้องเติมก็ได้นะเนี่ย ของขนาดเนี่ย แต่ถ้าเติมก็อาจจะเป็นของที่มันพรีเมียมยกระดับขึ้นไปอีกเกรดหนึ่งนะครับ แต่ของเดิมทีที่แจกมาเนี่ยมันก็ผมว่านะ โอเคแล้วอะคือเล่นได้เลย คือเล่นได้เลยนะครับ นี่พลังเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสามล้านแปดนะครับ ประมาณนี้ของแจกเริ่มต้นนะครับ คือครบเครื่องอะของแฟร์อาวุธอุปกรณ์ของอัปเกรดตัวไม่มี มีนิดหน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะซื้อในร้านค้าได้เนี่ย เพราะว่าแชร์เขาแจก หนึ่งพัน ล้านอีกอ่ะ อืม เป็นไงทุกคน แต่งตัวครบเลยอ่ะ สุดแจ่มนะฮะ โอ้ย นี่ใครเนี่ย ราชา พี เค ดูครับ การแต่งตัวนะครับ เหล่านักรบในเซิร์ฟเวอร์นะฮะนี่ สวยหล่อเท่ทั้งนั้นเลย เป็นไง อืม ขี่มังกรซะด้วยนะครับ นี่ นี่โอ้โหบอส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  เดี๋ยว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 เรามาหยุดอยู่ตรงนี้ รอยเท้าผมมีแล้วนะเท่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกิจกรรมในคาดีกว่ากิจกรรมในคาเขายังแจกเพิ่มเติมให้เราอีกนะครับนี่เป็นพวกอาวุธแฟชั่นพวกปีกแฟชั่นพวกกล่องฉายานะครับของแลกต่างๆแล้วก็กล่องอัปเกรดตัวละครต่างๆก็แจกฟรีด้วยนะครับต่อไปก็เทศกาลรับของล็อกอินก็ส่วนใหญ่เป็นกล่องแหละของแลกกับปีกแฟชั่นนะครับราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะได้รับเป็นของ rare ที่สุดของแฟชั่นโหเยอะขนาดนี้เลยเลย ของแฟชั่นในราชาเติมอ่ะเยอะไปเปล่า ห้าหกชิ้นเลยอ่ะ โห แล้วก็อันดับที่สองได้น้อยมากนะครับ <laughs> แต่ก็ได้เหมือนกันนะรองลงมานั่นแหละนะครับอันดับที่หนึ่งได้เยอะเกินอ่ะราชาสายฟรีนะครับนี่เป็นผู้ราชาเติมเงินนะครับโห ขนาดนี้เลยราชาสายฟรี กล่องนะฮะปีกแฟชั่นแฟชั่นนะทุกคนดู โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ปีกอะไรอ่ะ โอ้โคตรแจ่มนะฮะเติมเงินครั้งเดียวได้อุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับแล้วก็ยันมังเงินตัวนะครับยันขั้นหนึ่งร้อยอ่ะ <laughs> ไม่เติมเงินครั้งเดียวนะเติมเงินรายวันได้รับอะไรเนี่ยปีกแฟชั่น diamond ของแลกกล่องต่างๆ โอ้โหคริสตัลกันแตกนะครับของแลกฟังก์ชันเกิดใหม่ก็โอ้โหอาวุธแฟชงแฟชั่นกล่องนะครับ เฮ้ยอะไรบ้างเนี่ยนี่เติมเงินรายวันนะเนี่ยแล้วก็เติมเงินสะสมปีกแฟชั่นของแลก โอ้โหล้นจอ <laughs> กล่องต่างๆยันมังเงินตัวนะเครื่องประดงประดับนะครับ โอ้ นี่ครับยันเท่าไหร่เนี่ยเติมเงินสะสมยันห้าสิบห้านะบวกสิบสามโหดเกินนะฮะเติมเงินสะสมพันกล่องต่างๆเยอะมากนะครับปีกแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะปีกแฟชั่นนะครับต่อไปก็แลกของนะครับอันนี้แลกสัตว์ขี่มีเป็นเลเวลเลเวลหนึ่งก็เป็นระดับเริ่มต้นแหละนะครับเลเวลสองระดับกลางเลเวล max ก็ระดับโหดระดับเติมโหดอันนี้น่าจะเติมนะพวกนี้ไม่ได้ฟรีนะครับพูดผมว่าน่าจะฟรีนะพูดเนี่ยเซิร์ฟนี้มันต้องมีฟรีแน่นอนนะครับ แล้วก็พูดเลเวลสองพวกนี้น่าจะเติมก็ไล่ลำดับไปเรื่อยๆพูดมีสามระดับวันนี้สีทองเลยพูดโหดเลเวล max นะครับยันเหมือนกันมีแบบฟาร์มนะครับเนี่ยฟาร์ม นะครับแล้วก็แบบ วี ไอ พี คือเติมเงินอ่ะเออเนี่ยก็มีนะเป็นสีทองด้วยโคตรแจ่มนะครับต่อไปก็แลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเติมแหละนะครับชุดแฟชั่นอันนี้แบบฟาร์ม นะครับคือเขาแจกในเมื่อกี้ไงใน login กิจกรรมนั่นแหละนะครับแล้วก็มาแลกฟรีเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีกนะ โห ขนาดนี้เลยปีกแฟชั่นมีแลกสี่ choice โคตรโหดนะครับอาวุธแฟชั่นสอง choice นะครับอันนี้อะไรแลกของที่หายไปย่อยขยะ รอยเท้า รอยเท้ามีให้แลกสาม choice นะครับโหเครื่องประดับแลกสาม choice เช่นกันนะครับ ฉายามีให้แลกทั้งหมดสี่ choice นะครับทุกคน โหใช้จ่ายสะสมเทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญ หมดแล้วนะครับแต่ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วสำหรับกิจกรรมคาเซิร์ฟเวอร์นี้ ทุกอย่างนี้หน้าที่นี้คือมีของแฟชั่นแรกนะครับของแฟชั่นฉายารอยเท้านะครับแล้วก็มีพวกยันป้องกันตัวพูดสัตว์ขี่อะไรพวกนี้คือแลกฟรีกับเติมแยกประเภทสองชนิดพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมเล่นได้เซิร์ฟนี้ครบวงจรเอาง่ายๆแต่ว่ามันเป็นแนวเวอร์วังนะ คือพลังแบบโหดๆใครที่แบบไม่ได้ชอบแนวนี้ก็อาจจะไม่ได้ชอบส่วนใครที่ชอบแบบแจกหนักๆเกิดมาพลังสามล้านอะไรเงี้ย นะครับเกิดมาพลังสามล้านเล่นไปเรื่อยๆสามารถอัปเกรดได้ห้าร้อยล้านหกร้อยล้านอะไรเงี้ยก็ลองดูใครที่ชอบเปิดเลยวันที่ยี่สิบ เอส เจ็ด S ใหม่ล่าสุด เซเว่น เอส เจ็ด เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเหมือนเดิมนะสามารถร่วมสนุกกิจกรรมของเขาได้ติดตามได้เลยทางแฟนเพจตัวเกมลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปท้ายคลิปก็เหมือนเดิมเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะขอไปซัดบอสก่อนเพราะว่าของเราพร้อมบวกแล้ว <laughs> ตีใส่เลยสิ